โอเคนะครับผมก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามผมในช่องสำรองของผมนะครับรบกวนช่วยกดติดตามตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับกดอีกนะฮะแล้วก็ รบกวนช่วยกด ไลค์วิดีโอด้วยนะครับผมขอบคุณครับผมบ๊ายบายครับ
Wake up, wake up, dream, and lie here with me. Here we go, just lose control and let your body give in to the beat. Your heart is my hand touches your skin. Is this love? Oh, just sexual desire.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับมาอยู่ผมในรายการสุดท้ายกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็จะมานะครับสุ่ม ยังไง เราจะมาสุ่ม กิจกรรม6,000 sub นะครับเนี่ยฮะ กิจกรรม6,000 sub มาแล้วนะครับเนี่ยแหละฮะที่ผมจะสุ่มนะครับก็คือผมให้ทำกิจกรรมไปนะครับก็คือ ทำตามคลิปนะครับแล้วก็จะขายผมจะสุ่ม5คนใช่ไหมแล้วก็จะทำ intro ให้ นะครับโอเคก็เดี๋ยวไปเริ่มสุ่มคนแรกกันเลยครับว่าผู้โชคดีคนแรกจะเป็นใครนะครับไปดูกันเลยโอเคนะฮะคนแรกนะครับจะดูเลยครับเป็นใครนะครับคนแรก คนนี้ครับผมอีสตาร์เกมนะครับได้เป็นคนแรกเลยนะครับโอเคนะครับคนที่สองตามมาครับ จึ๊ก จะเป็นใครครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับอะไร คนนี้ชับเกมทีวีนะครับอันนี้ขอตัดสิทธิ์นะครับเพราะว่าผมทำให้เขาไปแล้วนะครับโอเค คนที่สองครับ คนที่สองนะ MR ภูมินี่นะฮะไอ คาร์ดเปล่าคาร์ดหรือเปล่านะฮะไม่ทราบนะฮะขออภัยนะฮะอ่านชื่อผิดครับโอเคก็ให้เขียน ไปเลย คนที่สามครับ คนที่สาม อัมคุง008ไหม โอเคครับ เดี๋ยวคนนี้ก็ ขอตัดสิทธิ์นะครับเพราะว่าทำให้ไปแล้วเหมือนกันครับ คนที่สามจะเป็นใครฮะ คนที่สามนี่คนนี้นะครับอะไรสักอย่าง <laughs> อะไรสักอย่างนะฮะขออภัยก็อ่านไม่ออกนะฮะอะไร สักอย่างอะคุง YouTube อะไรสักอย่างนะฮะอ่านไม่ค่อยออกถึงกิจกรรมของเราแล้วนะฮะโอเคก็คนที่สามได้ไปแล้วคนที่สี่นะครับจะเป็นใครนะ อิสบอลนะครับมาคนที่สี่นะครับคนสุดท้ายนะครับกดไปเลยฮะ นี่ครับ Zkung888YT นะครับ ก็เดี๋ยวทักไลน์มานะครับไม่ก็ทักเฟซมาครับเดี๋ยวให้ทิ้ง เฟซไลน์ไว้ใต้ description นะครับผมก็ โอเคก็สุ่มแค่นี้นะครับก็ทักมาแล้วถ้าใครไม่ทักมาก็สละสิทธิ์นะครับโอเคครับก็ขอบคุณครับ ทักมาด้วยล่ะ